ในยามค่ำคืนอันมืดมิดบ้านหรูในเซาเปาโลถูกทำลายครอบครัวที่มีฐานะดีถูกฉีกกระชากเมื่อฆาตกรบุกเข้ามาและทิ้งฉากอันน่าสยดสยองที่ผู้คนจะพูดถึงไปอีกหลายเดือนชีวิตสองชีวิตจบลงอย่างโหดร้ายและหนึ่งชีวิตได้รับการละเว้นอย่างลึกลับลูกสาวเพียงคนเดียวที่ต้องเผชิญความโศกเศร้าต้องเก็บชิ้นส่วนของสิ่งที่สูญเสียไปแต่มีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลทำไมเธอถึงไม่ถูกแตะต้อง ทำไมเธอดูสงบเกินไป และเดี๋ยวก่อนเธอกำลังทำอะไรกับชายที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังการบุกเข้าไปในบ้านยามดึกระบบเตือนภัยถูกปิดพ่อแม่ถูกฆ่าขณะที่เด็กๆปลอดภัย ดนตรี ดนตรี บาร์นี่ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มาลองย้อนกลับไปดูซูซานวอนริชโทนเกิดมาในครอบครัวที่มีเกียรติและฐานะเธอเป็นลูกสาวของมานเฟรดวอนริชโทนวิศวกรชาวเยอรมันที่ได้รับการนับถือและผู้บริหารระดับสูงของรัฐและมาริเซียวอนริชโทนจิตแพทย์ชาวบราซิลที่มีเชื้อสายเลบานอนและอิตาลีซูซานเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยคาลักพอนติฟิคันแห่งเซาเปาโลและดูเหมือนจะมีชีวิตที่มีระเบียบวินัยเคียงข้างน้องชายของเธออันเดรอัสแต่ภายใต้พื้นผิวความแตกร้าวกำลังก่อตัว ซูซานพบชายในฝันของเธอเมื่อยังเป็นวัยรุ่นเขาอายุมากกว่ามีเสน่ห์และดูป่าเถื่อนในแบบที่คงน่าตื่นเต้นสำหรับคนที่เติบโตในบ้านที่เข้มงวดเขาขี่มอเตอร์ไซค์มีรอยสักและดูไม่สนใจความคิดของคนอื่นมันเป็นการกบฏที่เหมือนอิสรภาพทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการเดินเล่นอย่างบริสุทธิ์ในสวนสาธารณะอิบราบ่ายวันหนึ่งในเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเฟรดและมาริเซียเดินเล่นท่ามกลางต้นไม้พร้อมกับลูกๆซูซานและอันเดรอัสตัวน้อยนั่นคือตอนที่โชคชะตาก้าวเข้ามาพวกเขาพบกับชายหนุ่มชื่อแดเนียลคราเวนอาซอ ชายร่างผอมที่พูดจานุ่มนวลและหลงไหลในการสร้างเครื่องบินจำลองอันเดรอัสที่สนใจขอเรียนรู้เพิ่มเติมครอบครัววอนริชโทนยอมรับแดเนียลกลายเป็นคนคุ้นเคยในบ้านเคยดูอดทนกับอันเดรอัสปฏิบัติต่อเขาเหมือนน้องชายพาซูซานไปปั่นจักรยานแข่งรถจำลองและพูดคุยถึงฝันทุกอย่างดูบริสุทธิ์แต่เบื้องหลังมีบางอย่างที่มืดมนกำลังก่อตัว ตามคำบอกเล่าของเพื่อนๆอันเดรอัสช่วยให้พี่สาวของเขาได้ใกล้ชิดกับแดเนียลมากขึ้น เริ่มจากโน้ตที่ส่งผ่านอันเดรอัสและทันใดนั้นแดเนียลไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มที่สอนเรื่องเครื่องบินจำลองเขากลายเป็นแฟนของซูซานในตอนแรกมานเฟรดและมาริเซียไม่ได้กังวลคิดว่าเป็นแค่เรื่องวัยรุ่นเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่อันเดรอัสยังคงตามติดและแล้วมันก็กลายเป็นฝันร้ายของพ่อแม่อันเดรอัสเคยซ่อนตัวในกระโปรงรถของแดเนียลเพื่อแอบไปโรงแรมรักกับพี่สาวและแดเนียลเขาสูบกัญชากับพวกเขาในสวนสาธารณะและถูกแนะนำให้รู้จักกับกัญชาครั้งแรก เขาไม่ใช่น้องชายตัวน้อยอีกต่อไปเขากลายเป็นพยานของทุกสิ่ง ซูซานและแดเนียลกลายเป็นคู่รักที่แยกจากกันไม่ได้เมื่ออายุ สิบหก ปีเธอเสียความบริสุทธิ์ให้เขาพวกเขาเริ่มสูบกัญชาทุกวันทดลองใช้ยาอีเธอหยุดไปงานปาร์ตี้หยุดเจอเพื่อนถ้าไม่มีแดเนียลเมื่อเข้าเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยแดเนียลแทบจะติดอยู่ข้างกายเธอตามไปงานสัมมนากฎหมายและการประชุมของรัฐเพื่อนร่วมชั้นเรียกพวกเขาว่าหมกมุ่นเพื่อนของแดเนียลบอกว่าเขา เริ่มขาดซ้อมเพื่ออยู่กับเธอห้องนอนของเขาที่บ้านบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดรูปถ่ายของพวกเขานับสิบตุ๊กตาสัตว์และหมอนที่มีหน้าของเธอพิมพ์อยู่ มันไม่ใช่แค่รักแรกมันคือความหมกมุ่น เห็นได้ชัดว่ามันเฟรดและมาริเซียเริ่มไม่สบายใจวิถีชีวิตของแดเนียลทำให้เกิดความกังวลเขาหาเลี้ยงตัวเองได้แค่จากการสร้างและขายเครื่องบินจำลองหนึ่งหรือสองลำต่อเดือนเขาไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้นับประสาครอบครัวในอนาคตและคริสเตียนพี่ชายของเขาแย่ยิ่งกว่าติดโคเคนเป็นหนี้พ่อค้ายาและทำงานเป็นสายให้ตำรวจเมื่อซูซานเริ่มขอเงินพิเศษเพื่อให้ยืมเพื่อนพ่อของเธอเริ่มสงสัยเขาค้นพบว่าเธอใช้เงินทั้งหมดกับแดเนียลของขวัญเสื้อผ้าเงินกู้พวกเขาพยายามแทรกแซงขอร้องให้เธอเลิกกับเขาเตือนเรื่องการใช้ยา แต่ซูซานจมลึกเกินไปเธอเริ่มโกหกพ่อแม่บอกว่าไปเรียนกับเพื่อน แต่แอบไปโรงแรมรักเพื่อนเพื่อนช่วยปกปิดจนคืนหนึ่งมาริเซียโทรไปเช็คเรื่องโกหกพังทลายมาริเซียเผชิญหน้ากับลูกสาวในเช้าวันถัดไปซูซานยอมรับทุกอย่าง นั่นคือตอนที่พวกเขาตัดสินใจพอกันทีแดเนียลถูกห้ามจากชีวิตของลูกสาวซูซานสัญญาจะเลิกเธอถอดแหวนที่แดเนียลให้แต่ลับหลังความสัมพันธ์ยังคงดำเนินต่อไปเธอเริ่มห่างเหินจากครอบครัวการพูดคุยยาวๆกับแม่หายไปความใกล้ชิดที่เคยมีกับครอบครัวหายไปทุกครั้งที่ไปหาแดเนียลจบลงด้วยการทะเลาะตะโกนในเดือนกรกฎาคม สองพันสอง ขณะที่พ่อแม่ไม่อยู่หนึ่งเดือนซูซานได้สัมผัสฝันเธอกับแดเนียลใช้ชีวิตราวกับเป็นอิสระเมื่อมานเฟรดและมาริเซียกลับมาซูซานเรียกร้องให้พ่อซื้ออพาร์ตเมนต์ให้เธอเพื่ออยู่กับแฟนอย่างสะดวกสบาย มานเฟรดที่ตกใจกับความหยิ่งโสปฏิเสธเธอต้องเรียนจบหางานและทำด้วยตัวเองเขาโต้แย้งซูซานไม่ยอมเธอไม่เพียงต้องการอิสรภาพเธอต้องการให้พ่อแม่หายไป ในเดือนกันยายน สองพันสอง สถานการณ์เลวร้ายลงตำรวจถูกเรียกไปที่บ้านวอนริชโทนสามครั้งเพื่อยุติการทะเลาะระหว่างมานเฟรดและแดเนียลครั้งสุดท้ายพวกเขามาถึงตอนตีสองในย่านคัมโปเบนโลอันเงียบสงบมานเฟรดโกรธจัดยืนที่ประตูในชุดนอนและเสื้อยับยุยี่ตะโกนใส่แดเนียลซูซานพยายามเป็นคนกลางแต่ความโกรธนั้นชัดเจนผมจะตีไอ้เด็กนี่มานเฟรดบอกตำรวจแดเนียลตอบโต้ผมอยากตีไอ้แก่คนนี้สิ่งที่ตำรวจไม่รู้คือความตึงเครียดนี้เป็นเพียงผิวน้ำของภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ ที่งานศพของพ่อแม่ซูซานดูเหมือนเสียใจแต่งกายด้วยชุดดำศีรษะก้มต่ำและมีแดเนียลอยู่เคียงข้างแหวนที่พ่อขอให้เธอถอดตอนนี้ส่องแสงบนนิ้วของเธอต่อหน้าสาธารณชนเธอเป็นลูกสาวที่โศกเศร้าแต่ในโบสถ์นั้นขณะยืนอยู่เหนือร่างของพ่อแม่ที่ถูกฆ่าซูซานคือฆาตกรแล้ว แดเนียลที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเธอเริ่มห่างเหินจดหมายที่เขาเขียนถึงเธอในปี สองพันสี่ ระบุว่าผมไม่รู้ว่าทำไมคุณไม่คุยกับพ่อแม่ผมหรือผมอีกคุณไม่ไว้ใจผมแล้วหรือความรักที่จุดประกายการฆาตกรรมเริ่มจางหายและความจริงกำลังจะระเบิด คืนก่อนวันฮาโลวีน สามสิบ ตุลาคม สองพันสอง ความรักวัยรุ่นกลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมครอบครัวที่น่าสะพรึงกลัวและรอบคอบที่สุดของบราซิลอากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดขณะที่ซูซานและแดเนียลคราเวนอสทบททวนแผนครั้งสุดท้ายมันไม่ใช่การตัดสินใจในช่วงอารมณ์ร้อนหรือการระเบิดฉับพลันมันรอบคอบละเอียดและเย็นชาพวกเขาเคยคิดจะใช้ปืนทดสอบเสียงที่มันจะดังเกินไปและเสี่ยงเกินไปพวกเขาต้องการความเงียบต้องใกล้ชิดและเป็นส่วนตัวพวกเขาเลือกใช้ท่อนเหล็กกลวง ก่อนหน้านั้นวันเดียวพวกเขาคุยกับคริสเตียนคราเวนอสพี่ชายของแดเนียลคริสเตียนยังลังเลไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าทำหรือไม่แต่แดเนียลให้ที่อยู่และคำแนะนำถ้าเขาอยากเข้าร่วมเขาต้องรอที่ถนนใกล้ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่พวกเขาจะพาอันเดรอัสวัยสิบห้าปีไปอันเดรอัสที่ไม่รู้เรื่องถูกหลอกด้วยคำหวานซูซานสัญญาจะพาเขาไปสนุกที่คาเฟ่บอกว่าจะฉลองวันเกิดของเธอที่โมเทลและจะโน้มน้าวให้พ่อแม่ปล่อยให้เขาไม่ต้องไปโรงเรียนวันถัดไปค่ำคืนที่ปราศจากการบ้านชิ้นส่วนของอิสรภาพเขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังถูกถอนออกจากกระดานหมากรุก คริสเตียนมาถึงคาเฟ่ก่อนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีและจากไปก่อนที่อันเดรอัสจะเห็นหนึ่งชั่วโมงต่อมาทั้งสามคน ซูซานแดเนียลและคริสเตียนพบกันใกล้ๆขับรถของซูซานไปยังคฤหาสน์วอนริชโทนซูซานเตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเธอปิดระบบเตือนภัยและกล้องวงจรปิดไม่มีภาพไม่มีหลักฐานการมาถึงของพวกเขาบ้านที่ปกติเป็นป้อมปราการถูกทิ้งไว้ให้โล่งสำหรับการสังหาร หลังเที่ยงคืนพวกเขาขับรถเข้าโรงรถอาวุธฆาตกรรมถูกซ่อนอยู่ในรถแดเนียลและคริสเตียนเปลี่ยนเป็นเสื้อสเวตเตอร์และถุงน่องผู้หญิงวิธีป้องกันหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ราคาถูกซูซานนำพวกเขาเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆเปิดไฟในโถงทางเดินและชี้ไปที่ชั้นบนพ่อแม่ของเธอมันเฟรดและมาริเซียนอนหลับอยู่เธอยื่นถุงขยะถุงมือผ่าตัดและพลาสติก สำหรับห่ออาวุธแล้วเธอก็หายไปที่ชั้นล่างห่างไกลจากเลือดที่กำลังจะไหล พี่น้องสองคนเข้าไปในห้องนอนราวกับเงาแดเนียลหันไปหามันเฟรดคริสเตียนหันไปหามาริเซียการโจมตีครั้งแรกหนักหน่วงและรวดเร็วมันเฟรดตายทันทีแต่มาริเซียต่อสู้เธอกรีดร้องข่วนมือนิ้วสามนิ้วของเธอหักขณะยกมือป้องกันเธอขอร้องให้ไว้ชีวิตลูกๆโดยไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเชิญความตายเข้ามาพวกเขายืนอยู่เหนือร่างที่ไร้ลมหายใจแดเนียลวางปืนพกของมันเฟรดไว้ข้างมือที่ไร้ชีวิตคลุมหน้าด้วยผ้าขนหนูมันเป็นการแสดงทั้งหมด ซูซานทิ้งถุงขยะไว้ที่บันไดพี่น้องสองคนยัดเสื้อผ้าและอาวุธฆาตกรรมลงไปพวกเขาขัดท่อนเหล็กในสระว่ายน้ำเพื่อล้างคราบเลือดขณะเดียวกันซูซานบุกห้องนอนของพ่อแม่เธอรู้รหัสกระเป๋าหนังของพ่อภายในมีเงิน แปดพัน ยูโร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รีลและ ห้าพัน ดอลลาร์เธอหยิบทั้งหมดแล้วเพื่อจัดฉากให้เหมือนการปล้นแดเนียลใช้มีดกรีดกระเป๋าให้ขาดพวกเขาทิ้งเครื่องเพชรกระจัดกระจายโดยไม่แตะต้องและปืนพกที่แดเนียลใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากวางไว้ใกล้ร่าง คริสเตียนได้รับส่วนแบ่งเงินสด และเครื่องเพชรก่อนถูกปล่อยใกล้บ้านย่าของเขาจากนั้นคือการแสดงครั้งสุดท้ายข้ออ้างซูซานและแดเนียลไปที่โมเทลโคโลเนียลบนถนนริคาโดจาเฟจองห้องสวีทประธานาธิบดีพวกเขาจ่ายประมาณ สามร้อย ริวสั่งโค้กและแซนด์วิชแฮมแดเนียลขอใบเสร็จใบเสร็จแรกจากโมเทลเวลาที่ระบุคือ หนึ่งนาฬิกาสามสิบหกนาทีถึง สองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีหลังจากนั้นพวกเขากลับไปที่คาเฟ่และรับอันเดรอัสตามแผนพวกเขาพาเขากลับบ้านแซงตกใจเมื่อเห็นประตูที่เปิดอยู่ซูซานยื่นมีดทำครัวให้และบอกให้รอข้างนอกเธอโทรหาแฟนหนุ่มแล้วโทรเข้าบ้าน ไม่มีใครรับสายพวกเขาโทรต่อหรือควรบอกว่าแสดงต่อ เวลา สี่นาฬิกาเก้านาทีแดเนียลโทรหาตำรวจเขาอ้างว่าอยู่หน้าบ้านแฟนสาวและเชื่อว่ามีการปล้นเจ้าหน้าที่อเล็กซานเดรพาลิโนโบโตเป็นคนแรกที่ตอบสนองเขาอธิบายฉากอาชญากรรมว่าเป็นงานสมัครเล่นเครื่องเพชรโทรศัพท์ และปืนถูกทิ้งไว้ขโมยจะไม่ทิ้งอาวุธไว้บนพื้นเขารู้สึกกังวลมากขึ้นกับใบหน้าที่ไร้อารมณ์ของซูซาน เมื่อนาฬิกาเกินสี่นาฬิกาสามสิบนาทีฉากที่คฤหาสน์วอนริชโทนยังคงเงียบสงัดความเป็นไปได้ที่ขโมยยังซุ่มอยู่ในเงามืดแต่ไม่มีอะไรในบ้านเตรียมตำรวจให้พร้อมสำหรับสิ่งที่เจอห้องสมุดชั้นล่างยับเยินหนังสือล้มกระดาษกระจัดกระจายเฟอร์นิเจอร์ว่ำการจัดฉากการบุกเข้าแบบเงื้อง่าห้องนั่งเล่นและครัวสะอาดสะอ้านตำรวจขึ้นบันไดความเงียบหนักหน่วงของชั้นบนกดทับพวกเขาเข้าไปในห้องที่ดูเหมือนของซูซานตู้เสื้อผ้าถูกคว่ำตุ๊กตาสัตว์กระจัดกระจายเหมือนเยาะเย้ยความไร้เดียงสาที่สูญเสีย ถัดไปคือห้องที่เรียบร้อยพร้อมเครื่องบินจำลองห้อยจากเพดานห้องของอันเดรอัสไม่ถูกแตะต้องสงบเงียบยกเว้นหมอนสามใบที่จัดวางแปลกๆใต้ผ้าปูที่นอนดูเหมือนพยายามให้คิดว่าเขานอนอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แต่ไม่มีอะไรเตรียมโบโตให้พร้อมสำหรับสิ่งต่อไปพวกเขาเปิดประตูห้องนอนใหญ่มานเฟรดวอนริชโทนนอนนิ่งปืนพกวางอย่างระมัดระวังข้างมือดูเผินๆอาจเหมือนฆ่าตัวตายแต่รู้สึกผิดปกติจากนั้นโบโตดึงผ้าปูออกมีร่างที่สองมาริเซียซ่อนอยู่ใต้ผ้าการฆ่าตัวตายถูกตัดออกทันทีนี่ไม่ใช่การปล้นที่ผิดพลาดหรือฆ่าตัวตายที่น่าเศร้านี่คือการฆาตกรรมสองศพ ตำรวจกลัวผลกระทบทางจิตใจต่อวัยรุ่นสองคนข้างนอกจึงเรียกรถพยาบาลทันทีใกล้รุ่งสางครอบครัวของแดเนียลมาถึงคฤหาสน์มอบความปลอบใจแดเนียลเล่นบทของเขาถูกขอให้บอกข่าวร้ายแก่ซูซานและอันเดรอัสเขารวบรวมทั้งสองไว้ใกล้ๆกระซิบและทั้งสามก้มหัวด้วยกันอันเดรอัสค่อยๆถอยออกจากกลุ่มดูเหมือนอยู่ในหมอกแห่งความสับสนและความโศกเศร้าขณะที่ซูซานถามว่าจะดำเนินการอย่างไรไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือพ่อแม่สบายดีหรือไม่เมื่อโบโตบอกโดยสัญชาตญาณว่าพวกเขาสบายดีเธอดูตกตะลึงยังไงเธอถามแดเนียลมาถึงไม่นาน ถามคำถามที่เจาะจงเกินไปมีอะไรถูกขโมยไหม กระเป๋าที่มีเงินหายไปหรือเปล่า หน้ากากของทั้งคู่เริ่มหลุดแต่ไม่ก่อนที่พวกเขาจะพยายามเขียนตอนจบด้วยตัวเองเรื่องราวของการปล้นความบังเอิญแต่ไม่มีขโมยมาเยือนวอนริชโทนในคืนนั้นลูกสาวของพวกเขาเองที่ทำเวลาห้านาฬิกาสื่อเริ่มคึกคักนอกบ้านแอตโรจิวโดคราเวนอสพ่อของแดเนียลและคริสเตียนก้าวออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ ถูกขโมยไหม กระเป๋าที่มีเงินหายไปหรือเปล่า หน้ากากของทั้งคู่เริ่มหลุดแต่ไม่ก่อนที่พวกเขาจะพยายามเขียนตอนจบด้วยตัวเอง เรื่องราวของการปล้นความบังเอิญแต่ไม่มีขโมยมาเยือนวอนริชโทนในคืนนั้นลูกสาวของพวกเขาเองที่ทำเวลา ห้านาฬิกาสื่อเริ่มคึกคักนอกบ้านแอตโตรจิวโดคราเวนอสพ่อของแดเนียลและคริสเตียนก้าวออกมาให้สัมภาษณ์สื่อขณะที่ลูกๆของคู่รักที่ถูกฆ่าถูกนำตัวไปสถานีตำรวจโศกนาฏกรรมกลายเป็นละครสัตว์แต่ฉากที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดยังรออยู่ ในสถานีตำรวจอากาศหนักอึ้งด้วยความตึงเครียดและบาดแผลซูซานนอนพิงไหล่แดเนียลอย่างสบายและหลับไปอันเดรอัสตรงข้ามดูแตกสลายขดตัวเงียบสั่นสถานประมวลผลสิ่งที่จิตใจวัย สิบห้า ปีแทบรับไม่ไหวขณะที่ซูซานและแดเนียลแลกสัมผัสที่เต็มไปด้วยความรักราวกับวัยรุ่นที่งานค้างคืนไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากอดกระซิบจูบต่อหน้าตำรวจพยานและสื่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นราวกับพวกเขาไม่ได้วางแผนทุกช่วงเวลาของคืนก่อน ขณะยื่นคำให้การอย่างเป็นทางการซูซานหันไปหาหัวหน้าตำรวจด็อกเตอร์ อินโจลุสริวเดออารูโจเสียงของเธอนุ่มนวลเกือบขี้เล่นเธอประกาศฉันอยากให้คุณฆ่าและทรมานคนที่ฆ่าพ่อแม่ฉันแล้วเธอยิ้มให้แดเนียลรอยยิ้มนั้นหลอกหลอนทุกคนในห้องเพราะในรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความประชดความกล้าและความยินดีเย็นชามันชัดเจนว่าเธอไม่ได้โศกเศร้าเธอกำลังแสดงตั้งแต่แรก ฉากในคฤหาสน์วอนริชโทนไม่สมเหตุสมผลสำหรับนักสืบที่มีประสบการณ์ของกรมสืบสวนคดีฆาตกรรมและคุ้มครองบุคคล ดี เอช พี พี นี่ไม่ใช่งานของโจรมืออาชีพมันเป็นการจัดฉากที่เงอะงะเพื่อให้ดูเหมือนการปล้นแต่มีบางอย่างผิดปกติของมีค่าถูกทิ้งไว้เครื่องเพชรกระจัดกระจายแต่ไม่ถูกแตะต้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ในสายตาปืนพกวางอย่างละเอียดอ่อนข้างศพมันตะโกนว่าเป็นการแสดงและนักสืบรู้ว่าเมื่อฉากอาชญากรรมดูถูกจัดวางอย่างระมัดระวังมันมักจะเป็นเช่นนั้น การสืบสวนมุ่งไปที่คนใกล้ชิดกับเหยื่อ ลูกๆแม่บ้านผู้ป่วยของมาริเซียเพื่อนร่วมงานของมานเฟรดและชื่อหนึ่งความสัมพันธ์หนึ่งเด่นชัดกว่าใครแดเนียลคราเวนอสแฟนของซูซานไม่นานนักสืบเริ่มลอกชั้นของความสัมพันธ์นั้นตามคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทในครอบครัวมานเฟรดและมาริเซียไม่เห็นด้วยกับความรักนี้อย่างมากมานเฟรดวิศวกรที่มีค่านิยมอนุรักษ์นิยมไม่ชอบแดเนียลที่มาจากโลกสังคมที่แตกต่างและมีอนาคตที่ไม่สดใสภายใต้การยืนยันของแม่ซูซานเคยเลิกกับแดเนียลครั้งหนึ่งแต่กลับมาคบกันอย่างลับ ฮ่าฮ่า ความลับนั้นกลายเป็นอันตราย วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันสอง ซูซานถูกเรียกตัวไปสอบสวนรอบที่สองเธอมาถึง ดี เอช พี ที ด้วยท่าทีสงบเยือกเย็นเหมือนวันก่อนๆสงบเกือบจะรอบคอบนักสืบไม่ได้มองหาน้ำตาพวกเขามองหารอยร้าวการสอบสวนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเพื่อคัดกรองคำให้การก่อนหน้าของเธอและจับความไม่สอดคล้องนักสืบสังเกตน้ำเสียงการเลือกคำและภาษากายของเธอซูซานเล่นบทของเธอแต่ความสงบของเธอสมบูรณ์แบบเกินไปและเมื่อลูกสาวที่โศกเศร้าเก็บเรื่องราวได้ตรงกว่าที่ตำรวจคาดความสงสัยยิ่งเพิ่มขึ้น จากนั้นมีจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิดขณะที่นักสืบรัฐวงล้อมเบาะแสใหม่โผล่ขึ้นมาคริสเตียนคราเวนอสพี่ชายของแดเนียลซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่ฉูดฉาดและแพงหลังการฆาตกรรมเพียงไม่กี่วันเขาจะซื้อได้อย่างไร นักสืบไม่ลังเลพวกเขานำคริสเตียนมาสอบสวนและแดเนียลที่ถูกจับตามาตั้งแต่วันแรกตอนนี้กำแพงกำลังปิดล้อมและแล้วบ้านไพ่ก็พังทลาย วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสอง ทั้งสามคน คริสเตียนแดเนียลและซูซาน สารภาพมันไม่คาดคิดลูกสาวที่มีฐานะและสง่างามวางแผนฆาตกรรมพ่อแม่ของตัวเองอย่างเลือดเย็นการทรยศที่ไม่เพียงสั่นสะเทือนครอบครัวแต่วอนทั้งชาติ เกือบสี่ปีหลังจากมานเฟรดและมาริเซียวอนริชโทนถูกทุบตีจนเสียชีวิตในยามหลับ ห้องพิจารณาคดีกลายเป็นเวทีสุดท้ายสำหรับหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โด่งดังที่สุดของบราซิลสายตาของชาติหันไปที่เซาเปาโลในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันหก เมื่อการพิจารณาคดีของซูซานวอนริชโทนแฟนหนุ่มของเธอแดเนียลคราเวนอสและพี่ชายของเขาคริสเตียนคราเวนอสเริ่มต้นขึ้นสิ่งที่ตามมาคือ ห้า วันของสงครามจิตวิทยาการแสดงละครในศาลการร้องไห้และการเปิดเผยอันโหดร้าย กำหนดเดิมคือ ห้า มิถุนายน สองพันหก แต่ทนายของพี่น้องคราเวนอสอไม่ปรากฏตัวในศาลอ้างว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวไม่นานทีมทนายของซูซานก็ถอนตัวเพราะพยานขาดหายความล่าช้าเพิ่มขึ้นแต่ผู้พิพากษาจะไม่ยอมให้คดีนี้ล่มอีกด้วยทีมทนายสำรองและการยกเลิกกักตัวในบ้านศาลเริ่มใหม่ในหนึ่งเดือนต่อมาพร้อมสำหรับสงคราม ตั้งแต่เริ่มต้นคำให้การของซูซานพยายามโยนความผิดให้พี่น้องคราเวนอสเธออ้างว่าเมายาในคืนฆาตกรรมไม่รู้เรื่องแผนฆาตกรรมและว่าตัวเองเป็นเด็กสาวไร้เดียงสาที่ถูกแฟนหนุ่มหึงหวงเธอบอกว่าแดเนียลพยายามฆ่าตัวตายเพราะความสัมพันธ์ระยะไกลและเธอใช้เงินพ่อแม่สนับสนุนวิถีชีวิตของเขาเธออ้างว่าคนในคลับเครื่องบินจำลองเรียกเธอว่าห่านทองคำของครอบครัวคราเวนอสแต่แดเนียลมีเรื่องเล่าที่ต่างออกไปซึ่งทำลายคำกล่าวของซูซานเขาบอกว่าเธอคือมันสมองซูซานฝันถึงชีวิตที่ปราศจากกฎและการลงโทษของพ่อแม่ อ้างว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายและทางเพศซึ่งเธอปฏิเสธในภายหลัง คริสเตียนพยายามลดความผิดของแดเนียลอ้างว่าเฉพาะน้องชายที่ลงมือฆ่าแต่เรื่องนี้เปลี่ยนไปในวันต่อมาจากนั้นอันเดรอัสวอนริชโทนน้องเล็กในครอบครัวขึ้นให้การเสียงของเขามั่นคงแต่สะท้อนความเสียหายเขาปฏิเสธการถูกทำร้ายจากพ่อแม่และยืนยันว่าครอบครัวปกติเขาเผยว่าเขาถูกทางอารมณ์ให้อภัยพี่สาวซึ่งเขาเสียใจเขาไม่เชื่อว่าเธอสำนึกผิดเขากลัวเธอพวกเขาบอกว่าเธอเป็นโรคจิตผมไม่รู้แต่คุณคาดหวังอะไรก็ได้จากคนแบบนั้นซูซานยังพยายามโยนความผิดเรื่องอาวุธฆาตกรรมให้เขาซึ่งเป็นการโกหก หัวหน้าตำรวจซินเทียตูคุนดูวาโกเมสให้การว่าการฆาตกรรมน่าจะเกิดพร้อมกันขัดแย้งกับเรื่องของคริสเตียนที่บอกว่าแดเนียลลงมือคนเดียวและที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นหลังสารภาพซูซานหวีผมอย่างสงบและถามแดเนียลว่าเธอดูสวยสำหรับรูปถ่ายในคุกหรือไม่นาเดียคราเวนอสอแม่ของแดเนียลและคริสเตียนให้การด้วยน้ำตาเธอพูดถึงความอับอายการให้อภัยและการของลูกชายเธออ้างว่ามันเฟรดและมาริเซียเป็นพวกติดเหล้าและทำร้ายคริสเตียนถอนคำให้การก่อนหน้ายอมรับว่าเขาลงมือต่อมาริเซียและซูซานเป็นคนวางแผนทั้งหมด เธอบอกว่าเธอไม่มีชีวิตภายใต้พ่อแม่และอ้างว่าพ่อพยายามล่วงละเมิดเธอตอนอายุ สิบสาม คริสเตียนร้องไห้ขณะเล่าคำพูดของเธอหลังฆาตกรรมคุณไม่ได้พรากอะไรจากฉันคุณให้ชีวิตใหม่แก่ฉัน วันที่สี่นำภาพถ่ายทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ศาลสั่นสะเทือนความโหดร้ายของอาชญากรรมชัดเจนซูซานแดเนียลและคริสเตียนหันหลังให้ภาพใบหน้าที่ถูกทำลายของมานเฟรดและการตายที่ช้าของมาริเซียจดหมายรักระหว่างซูซานและแดเนียลถูกอ่านออกเสียงเต็มไปด้วยชื่อเล่นและคำประกาศรักแดเนียลร้องให้ซูซานนิ่งเฉยหันเก้าอี้หนีจากอดีตคนรักการแยกตัวของเธอชัดเจน อัยการเน้นว่าทั้งสามก้าวต่อไปอย่างรวดเร็วหลังฆาตกรรมแดเนียลและซูซานจูบอย่างเร่าร้อนที่สถานีตำรวจขณะที่คริสเตียนฉลองด้วยปาร์ตี้บาร์บีคิวและซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ในเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันหก ผู้พิพากษาอัลเบโต แอนเดอร์สัน ฟิโล ประกาศคำตัดสินซูซานวอนริชโทนถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมสองศพถูกมองว่าเย็นชารอบคอบและรับผิดชอบเต็มที่แดเนียลและคริสเตียนคราเวนอสถูกตัดสินว่ามีความผิดไม่ใช่เป็นหุ่นเชิดที่ถูกแต่เป็นผู้ลงมือโดยสมัครใจซูซานถูกจำคุก สามสิบเก้า ปี หก เดือนแดเนียล สามสิบเก้า ปี หก เดือนคริสเตียน สามสิบแปด ปี หก เดือน หลังการจับกุมและตัดสินซูซานใช้เวลา สิบหก ปีในเรือนจำที่เรือนจำหญิงซานตามาเรเซียเปเลียในเมืองเตรมเบเซาเปาโลเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม เธอได้รับการปล่อยตัวในทัณฑ์บนและเข้าสู่ชีวิตที่เงียบสงบชั่วคราวเธอถอยไปยังเมืองชนบทอังกาทูบาที่ญาติของแฟนเก่าบางคนอาศัยอยู่อยู่นอกสายตาสาธารณชนแต่ไม่นานเพียงหนึ่งเดือนต่อมาซูซานกลับเป็นข่าวเมื่อเปิดร้านค้าออนไลน์ซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าพยายามทำกำไรจากชีวิตที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในคดีฉาวโฉ่ของบราซิล ปัจจุบันอาศัยอยู่ในบรังกาปาลิสตาซูซานเปลี่ยนตัวตนทั้งตามตัวอักษรและในความหมายเธอเริ่มความสัมพันธ์กับด็อกเตอร์ เฟลิเป้ ซาคินีมูนิตพ่อม่ายที่มีลูกสามคนและในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม เธอตั้งครรภ์ลูกคนแรกเธอให้กำเนิดลูกชายชื่อเฟลิเป้ที่โรงพยาบาลซาบินในเมืองอาติบายาเพื่อตัดขาดจากอดีตซูซานเปลี่ยนชื่อตามกฎหมายเป็นซูซานลูอิสมานานีมูเนสโดยใช้ชื่อสกุลย่าทางฝั่งแม่และคู่ของเธอ แต่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยังคงอยู่ลูกสาวที่เกิดมาในความมั่งคั่งและโอกาสแลกมันทั้งหมดเพื่อจินตนาการอันบิดเบี้ยวของอิสรภาพมันคือการความโลภบาดแผลหรือความชั่วร้ายล้วน ไม่ว่าคำตอบคืออะไรคดีฆาตกรรมวอนริชโทนยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่มืดมนที่สุดของบราซิลไม่เพียงเพราะอาชญากรรมแต่เพราะเหตุผลที่มันเกิดขึ้น แชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างหากคุณดูมาถึงตรงนี้ลองดูวิดีโอถัดไปฉันคิดว่าคุณจะชอบขอบคุณที่รับชมอีกครั้ง